ปุ๋ย sk999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางไปได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปี มีกำไรทวีคูณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการเกษตรแนวใหม่ ผ่านทางช่องรายการใน NTV และ TVD มาพบกับผมพิคุณกลิ่นศรี วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม จะนำพาท่านผู้ชมไปพบกับเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ sk999 กับถั่วเขียวผิวมัน ท่านเกษตรกรผู้นี้จะเป็นใครอยู่ที่ไหน ตามผมมาสัมภาษณ์เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อยู่บ้านอะไรครับเนี่ยเอาชื่อก่อนเอาชื่อก่อน
อยู่ ชื่อทิพย์สุขโสมครับ
ทิพย์สุขโสมนะครับ
หมู่4ดงมะเหล็ก
หมู่ 4 ดงมุเหล็ก อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ
ครับผมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม วันนี้ได้ทำถั่วเขียวผิวมันใช่ไหมครับ
ครับ
กี่ไร่ครับเนี่ยทั้งหมด
ทั้งหมด5 ไร่ครับ
5 ไร่นะครับ ได้ข่าวว่าเมล็ดพันธุ์มันเป็นยังไง
พันธุ์มันก็มันผสมหน่อย
เป็นลูกผสมนะฮะ
ลูกผสม
แต่ไม่ค่อยดีเหมือนว่าเม็ดมันดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่า
เราเก็บไว้นานหรือเปล่า
เป็นปีนะครับ
อ๋อเก็บเป็นปี คิดว่าจะไม่งอกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแล้วเราลองมาเพาะดูก่อน
เราพ่อดู
ก่อนที่เราจะมาหว่าน
ครับ
ปรากฏว่ามันงอก เกินเลยลองมาหว่านดูแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหนนะการทำตัวเขียวมันยากไหมครับ
ครับ ก็ไม่ยากอะไรครับก็จะไถซะก่อน
ไม่ อ๋อไถก่อน
ไถแล้วก็มาหว่าน
ครับ
หว่านแล้วก็เอา รถมาตี
ครับ
ตีแล้วก็เอาน้ำบางน้ำเอา
อ๋อครับผม
บางน้ำ
แล้วปกติเนี่ยทำมากี่ปีแล้วครับถั่วเขียว
ทำมา เพิ่งทำครับ
อ๋อเพิ่งทำนะครับ แต่ปกติก็ยังทำพืชอย่างอื่นอยู่
อ่า
วันนี้เห็นว่ามีถอน
อืม
ผักเข่งสายใช่ไหมครับเขาเรียกอะไรนะเข่ง
ใช่ ไอโอโอก็โอโอ
ไอโอ ตั้งโออะไรเงี้ยนะครับ
ตั้งโอตั้งโอ
อ๋อทำมากี่ไร่ครับตั้งโอ
โอ4 ไร่ครับ
4 ไร่นะครับ พูดถึงว่าถั่วเขียวเนี่ยมันมีแมลงอะไรรบกวนมากไหม
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ไม่ปกติแล้วที่ทุกปีที่เห็นทำอะครับ ที่เห็นเขาทำกันอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างแปลงด้านหลังอะไรเงี้ยครับเห็นเขาฉีดยากันบ่อยไหม
อ๋อ ฉีดบ่อย
ฉีดบ่อยใช่ไหมฮะ
3 วัน4 วันฉีดที
โอ้โห3 วัน 4 วันฉีดที
เพราะมันในพวกหนอนมันลงเยอะ
ครับผม แต่ทีนี้มาใช้ sk999 ของเราเล่นนะครับ มันเป็นยังไง มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงมั่ง
อ้าวไอ้ใบมันก็บางดี
ใบบางดีนะครับ
ใบก็บาง แล้วก็
แล้วฉีดกี่ครั้งครับเนี่ย
ประมาณ6 ครั้ง
โอ้ประมาณ6 ครั้งนะครับ
6 ครั้งคืนนี้ก็จะได้เก็บเลย
ครับโอ้6 ครั้ง ครั้งละเอาถังยังไงฉีดครับ ถัง200 ลิตรเลยหรือว่าไง
200 ลิตร
อัตราส่วนผสมครับ
30 ซีซี
30 ซีซีครับท่านผู้ชม30 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ ฉีดเป็นละอองฝอยใช่ไหมครับ
เอาไป
ครับผม แล้วยาฆ่าแมลงอะไรได้บวกผสมไปไหม
ก็เอาใส่พวกยาหนอนหน่อยนึง
อ๋อยาหนอนนิดหน่อยครับผมผสมเพื่อให้มัน
เป็น นิดหน่อย
มีกลิ่นมีไอมั่งครับผมเพื่อที่หนอนจะได้ไม่มารบกวนนะครับ ฉีดลงไปแล้ว ปกติแล้วถั่วเนี่ยกี่เดือนเก็บครับ
3 เดือน
ประมาณ3 เดือนนะครับเก็บเกี่ยวตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้วใช่ไหมครับ
เริ่มแก่เริ่มแก่
เอ๊ะแล้วโครงสร้างของถั่วเห็นว่ามันแตกดีใช่ไหมครับเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงครับผมมันแตกยังไงครับ มัน
มันจะออกกิ่งออก
อ๋อมันจะออกกิ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ฝัก อืม
มันจะออกกิ่ง พอมันแตกกิ่งปุ๊บมันก็มีฝักออกมาใช่ไหมครับผม
เออ
อ๋อ ครับท่านผู้ชมลองเดี๋ยวให้ช่างกล้องเขาซูมดูนะครับว่าของเรามันแตกกิ่งแล้วมันดก อย่างนี้เขาเรียกว่าดกไหมครับ
ดก
ดกเนาะดกเป็นหวีเลยใช่ไหมครับอย่างนี้
ดก เป็นหวี
แต่ปกติทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
มันจะเป็นในออกมาแค่สองฝัก
อ๋อ
ถ้าว่ามันไม่ดกมันจะสองฝักสามฝัก
อ๋อมันไอแบบนี้จะออกมาแค่2 ฝัก3 ฝักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋อแต่อย่างนี้ถือว่าดกใช่ไหมครับ
เออดกตัวนี้ดกตัวนี้
อ๋อครับผม
นี่
ฮะเนี่ยครับท่านผู้ชมนะฮะ ถ้าใครสนใจทำถั่วนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรกับเกษตรกรท่านนี้นะครับว่าให้โทรมาสอบถามดูครับว่าวิธีการทำอย่างไรนะครับผมนะฮะ
เนี่ย
ก็ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ แล้วถั่วเนี่ยนะครับ คิดว่าปีนี้นะเป็นยังไงบ้าง
ทีนี้
ผลผลิต
ผลผลิตก็ประมาณถูก3 กระสอบอะต่อไร่
3 กระสอบต่อไร่นี่คือกระสอบเม็ดหรือว่า
กระสอบเม็ด
กระสอบเม็ดปกติทั่วไปเนี่ยมันจะถึงไหม
แค่กระสอบเดียว
กระสอบเดียว
กระสอบต่อไร่ ถ้าไม่ดก
ถ้าไม่ดกใช่ไหมฮะ หมายถึงว่าถ้ามันไม่ออกกิ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ย ออกแค่ฝักสองฝักแค่ฝักอย่างเงี้ย
อ๋อฝักสองฝักก็ถือว่าไม่ดกใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
อ๋อ ครับแต่ของเรารู้สึกว่ามันสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ไม่ดก เออนี่มันจะออกเป็น
เม็ดมันใหญ่ใช่ไหมฮะ
ฝักใหญ่
เม็ดฝักใหญ่เม็ดใหญ่
เม็ดเสงไปฝักมันเสง
ครับผม ถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเขาบอกว่า ถ้าไปขายเนี่ยมันจะคัดได้เขาเรียกว่าถั่วเขียวมันจะมีเบอร์ใช่ไหมครับ
เราเป็นเบอร์
ครับผมอันนี้ คำนวณดูแล้วจะได้เบอร์อะไรครับเนี่ย
อันนี้เขาเรียกเบอร์หนึ่งอันนี้
โอ้โหได้เบอร์หนึ่งนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยใช่ไหมครับ
เออ สุดยอด
ครับผมฮะ นี่คือเราติดตามนะฮะจากผู้ใช้จริงนะครับของ sk999 ของเรานะครับว่าเราจะมีผลอย่างไรนะครับว่ามันดีแค่ไหนนี่คือเรามาสัมภาษณ์จากเกษตรกรตัวจริงเราไม่ได้เตรียมกันใช่ไหม
ไม่เดี๋ยว
ไม่ได้เตรียมเลยฮะกว่าจะเทคได้นี่ก็น่าดูเหมือนกันนะ
น่าดูน่าดู
<laughs> กี่เทคครับเนี่ย
สามที่
3 เทคโอ้โหคือไม่มีการได้เตรียมกันฮะคือถ่ายกันสดๆก็คือผลผลิตออกมาอย่างที่เห็นเลยครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์
อืม
sk999 ของเรา เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันอีกทีนึงในการเก็บเกี่ยวนะครับผมว่า
น่า
มันจะได้จริงอย่างที่บอกหรือเปล่านะครับ
น่า ค่อยตามอีกทีนึง
ครับผมฮะสนใจนะครับโทรเข้ามาไม่ต้องลังเลครับผลิตภัณฑ์ของเราสุดยอดแล้วครับระดับโลกไปชนะการแข่งขันมานะครับผมได้ที่1ของโลกมาเรียบร้อยนะฮะที่ประเทศจีนนะฮะไม่ต้องกลัวครับผมเพราะว่าตรงนี้เรามีการ ทดลองด้วยวิทยาศาสตร์นะครับเป็นงานวิจัยของ ท่านสยามรัฐปันภูมินะครับ เป็นด็อกเตอร์ของเรานะครับ ผม สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผลใหม่นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ลดต้นทุนการผลิตให้ผลผลิตมากขึ้น ปุ๋ยคนไทยใช่ใครอื่นเพื่อเกษตรกรไทย นวัตกรรมการเกษตรให้อาหารพืชทางใบเพื่อเพิ่มพูนรายได้ เกษตรกรอยู่ดีกินดี เสริมสร้างฐานะให้มั่นคง ด้วยปุ๋ยเอสเค999 เสริมสร้างฐานะให้มั่นคง ด้วยปุ๋ย sk999